อร่อยมาก
อืมอันนี้อร่อยสุด
ใช่ไหม โอ้โห
อร่อยสุดอืม
ทูน่าย่าง
มัลดีฟส์สวรรค์ของคนรักทะเล สวัสดีครับคุณผู้ชมเราขอพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่มาเลเมืองหลวงของมัลดีฟส์กันครับ และตอนนี้คุณเอและคุณนิรุตกำลังมุ่งหน้าไปที่ร้าน The Chef Mode Batige ที่นี่คุณจะได้ลิ้มรสอาหารท้องถิ่น สไตล์มัลดีฟส์แท้ๆ หากคุณต้องการสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ผสมผสานระหว่างความดั้งเดิม และความทันสมัยในบรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้ ร้านนี้เป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเลยล่ะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมแบบ มื้อกลางวันแบบพื้นเพท้องถิ่นของชาว
มาเลย
<laughs> มาเลที่เป็นเมืองหลวงเราอยู่ที่มัลดีฟส์คุณผู้ชมครับและนี่เกาะติดติดกันชื่อมาเลเหมือนกันชื่อ
ฮูลูมาเลย
อ่าฮูลูมาเลฮูลูแปลว่าใหม่
เขามีอยู่สองเกาะเนี่ยแหละ
แปลว่าใหม่คุณผู้ชมฮะเกาะที่ถัดมาอีกหน่อยนั่งรถข้ามสะพานมานิดนึงมาเจอเมืองนี้ตามหาอาหารพื้นเมืองท้องถิ่นนะครับรสชาติแบบดั้งเดิมสะอาดสะอาดแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนพื้นที่ที่นี่แนะนำเรามาทานร้านนี้ร้านนี้ชื่อ
อืม
The Chef Mode Batike แปลว่า
ครัวแบบดั้งเดิม
<laughs> ครัวแบบดั้งเดิมคุณผู้ชมดูดิ
แบบใช้ฟืนใช้ถ่านใช้อะไรแบบนี้
นี่ดูดิข้างหลังนี่ยังมีฟืน display อยู่เลยนะฮะนี่เต็มไปหมดเลยวันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยอาหารมัลดีฟหรือมาดิเวียนคุณผู้ชมอาหารส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยทูน่าส่วนใหญ่จะใส่เครื่องเทศมีทั้งรูปแบบคล้ายๆลาบคุณผู้ชมฮะ
เนี่ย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  นี่ก็คล้ายๆลาบปลาอันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อเป็นยำผักนะ
ยาก ฮะเขาเรียกว่า ครับเออยำผักใช่นี่คือเรียกมัสซูรี่นะฮะนี่ก็คล้ายๆกันมัสซูรี่เหมือนกันนะฮะออกเสียงว่าแฟมมัสซูรี่ประมาณนี้นะฮะ
อ่า อืม
รีอะแพรรี่โอ้ชื่อยากทั้งนั้นเลยแต่ละอย่างฮะส่วนใหญ่จะประกอบด้วย
เราพูดภาษาไทยก็กันปอเปี๊ยะทอดนั่นแหละ
มะพร้าว เอาเลยไหม
เอาเลยสิเออเดี๋ยวก่อนดิ
เอาเลยไหม เอาเลยไหม
นี่นี่นี่ของกินเล่นก่อน
โอ้อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยคุณผู้ชมอันนี้สวย
กินเล่น ไม่ต้องทำอย่างนี้ของกินเล่น
ที่นี่นิยมทานแป้งโรตีนะฮะมีโรตีสองแบบกับข้าวมีหลายอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นไงฮะ
ดูแล้วมันไม่ใช่กล้วยอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอเขาบอกกล้วย
เขาบอกกล้วยมันเหมือนมันอ่ะแต่มันไม่มีความเป็นกล้วยอ่ะ
อืมไม่ใช่กล้วยคล้ายๆเผือกด้วยซ้ำคล้ายๆมัน ลองลอง
ลองที่จานคุณเนี่ยนิดเดียวก่อนนิดเดียวก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะนิดเดียวก่อนนิดเดียวก่อน
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ <laughs> นี่อันนี้เป็น แป้งแบบที่มีมะพร้าวอยู่ข้างในนะฮะ อืม
โฮเนโรชิเผ็ดเผ็ดมาก
เผ็ด
ถึงถึงมากมากมาก
เผ็ด
โอ้โหแล้วไม่กล้ากินเลยโอ้โหงั้นไปกินตัวนี้ดีกว่า
เปรี้ยว แต่มีกลิ่นหอมมีมีความเป็นทูน่าเปรี้ยวนำมาเลยเหมือนลาบน้ำอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมากจิ้มจิ้ม
โฮเนโรชิ โรชิโฮเนโรชิ
อืม หนึ่งอันท้วน
ท่านผู้ชมจะมาทานกันไหมเนี่ย อาหารพื้นบ้านเราต้องมานะครับ
นี่คุณผู้ชมข้างในเป็นอย่างนี้
มีอาหารไทยบ้างมีอาหารอาหารฝรั่งบ้างอาหารพื้นบ้านเราก็ต้องมานะครับ
มาพื้นบ้านเลยพื้นบ้านเลยมา อือจะมีกลิ่นเครื่องเทศที่ค่อนข้างจะแหลมลงมาหน่อยเป็นมาลายูมาลายูเลยแต่ว่ารสชาติเบสก็มีเปรี้ยวเหมือนกัน
เป็น smoke อะ smoke tuna
อ่านี่นี่คือข้าวที่เขานึ่งมาเมื่อกี้คุณผู้ชมผมตักให้คุณผู้ชมดูหน่อยปุ๊บ
ข้าวผัดมะนาว
ที่นี่เน้นทานข้าวเยอะเหมือนกันนะฮะมีข้าวหลายแบบเสิร์ฟให้เราก็มีโรตีหลายแบบทีเดียวเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้ข้าวผัดทูน่า
แล้วก็ โรยเจ้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาด้วยนี่แบบนี้แล้วขอสักหนึ่งคำแล้วกัน
อืม
นี่
ผมว่า
ฮะ
อะไรก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดใส่น้ำจิ้มอันเนี้ยที่พี่เอ๋ชอบอันเนี้ย
ครับ อืมอร่อยเลย
มันจะอร่อยเพราะมันไม่เปรี้ยว มันเหมือนน้ำปลามะนาวเราอะ
หลักๆคือเปรี้ยว มีมะพร้าวเบาๆต้องเคี้ยวโดนเขาเป็นเม็ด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 ตัวเนื้อเขาแบบเหมือนกับเหมือนย่างมา
มันเป็นสโมกหมดอ่ะมันมีควันอ่ะ มีควันไฟอ่ะ
เหมือนย่างมา
มันลมควันมา
ออกเปรี้ยวๆเป็นลาบเลยคุณผู้ชมเป็นลาบขาดข้าวคั่วอย่างเดียว
อันนี้ก็ลาบอีกแบบนึงสิ
เป็นลาบเลยเหรอคุณผู้ชม
เป็นลาบแบบเป็นเมี่ยงอ่ะกินกับโรตี คือกินแบบไม่รู้เนี่ย
ฮะ
แต่ว่ามันก็อร่อยแบบที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะ มันอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับจริงๆนะพี่เอ๋มันอร่อยอ่ะ
ผักนี้มีกลิ่นเขียวๆหน่อยไม่ใช่ใบชะพูนะไม่ใช่อะไรมีกลิ่นเขียวๆหน่อยแต่อร่อยมันเข้ากับลาบพอดี
จะเป็นเหมือนน้ำสตูหรืออะไรกันไม่รู้มันแบบเดียวกันอ่ะ
อืม
มันเป็นไงก็ไม่รู้
เป็นเหมือนข้าว
เหมือนคล้ายๆข้าวอ่ะ
เป็นข้าวเปียกอะคุณผู้ชมใช่ไหมผมใช้คำว่าข้าวต้มแหละฮะแต่ว่า
เอ อ ข้าวต้มแห้งอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
แล้วมีเครื่องเทศอยู่ในนี้นะฮะโรยเจ้าพริกแห้งแล้วก็มีทูน่าข้างในอีก
ดู ข้าวต้มทูน่า
อืม
อร่อยมาก
อืมอันนี้อร่อยสุด
ใช่ไหม โอ้โห
อร่อยสุดอืม
ทูน่าย่าง
ทูน่าย่าง
กินก็จะมีเครื่องเคียงนี่นี่
โอ้โหวางมาขอบคุณครับ thank you
อือหือ
โอ้โห อาซาร่า thank you ผลพาทอด
อืมอันนี้อร่อยนะโหระพาทอด
อืมไว้ทานแก้มๆกันกับต่างๆนานาอืม
มันจะมีผักเงี้ย อันนี้แกงแกงปลา
นี่เขาใช้คำว่า เคอรี่นะขออนุญาตตักให้คุณผู้ชมดูเฮ้ย
เฮ้ยปลา
หน้าตาเป็นน้ำน้ำยา
น้ำยาน้ำยา
หนึ่งคำก่อนคำเล็กๆคำเล็กๆคำเล็กคำเล็กๆคำเล็กๆ
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ พอก่อนพอก่อน
เอาละ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่โอเค
อันนี้มีมีมีแกงเขียวหวาน
อืม
กินเขียวหวานกะทิให้ให้ช้อนหนึ่งก่อนให้ช้อนหนึ่งก่อนแล้วก็มีปลาทูน่าสับลงไปด้วย
ชิมเลยอุ้ย มันไม่ไม่เลี่ยนอ่ะคุณผู้ชมมันนี่ไม่เลี่ยนเลยเผ็ดเค็มมัน
เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ
เผ็ดเบาๆแต่ละอย่างนี้นี่ อันนี้อันนี้คุณผู้ชม นี่นี่ข้นๆเลยดูข้นๆเลยมาคุณต้องคุณยุทธครับหนึ่งคำเล็กๆเบาๆเหมือนข้าวเปียกอีกแล้วอ่ะไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นกะทิกะทิเหมือนน้ำอันนี้น้ำน้ำยาหน้าตาเหมือนน้ำยาเลย
ปลา น้ำยาปลาเหมือนคล้ายๆกันเหมือนกับย่างไม่ดี
เหนียวเหนียวเลย มีมันอยู่ในนี้แล้วก็เปรี้ยวแล้วก็หอมเครื่องเทศ
มันคล้ายๆกันหมดอะรสชาติอะ
ฮะนี่คือมูกูริอะฮะรสชาติก็ จะเป็นแป้ง แป้งแป้งข้างในเป็นมันเบาๆ
ไม่เข้มข้นอะไรเท่าไหร่
เปรี้ยวเปรี้ยวฮะเปรี้ยวหอม
มีเปรี้ยวใช่ สรุปแล้วอาหารทานได้ทุกอย่าง
ขนมขนมเป็นน้ำกะทิข้นๆเลยอันนี้ไม่ทราบคืออะไร
เหมือนปลากิมไข่เต่า
ชิมเลยแล้วกัน อืมอันนี้อร่อยดีหอมด้วยไม่หวานจนเกินไปนี่แนะนำให้สั่งทานฟูฟู่การดิ
อยู่ในตระกูลผักแล้วก็มาทำหวานไหม
หน้าตาเหมือนหอมใหญ่แต่ไม่ใช่หวาน
แล้วหวานไหมหวานฟักแฟงอ่ะ
หวาน อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้อ๋อเป็นฟักคุณผู้ชมโอ้อร่อยใช้ได้
มีใส่ไส้ฟักอ่ะไส้ขนมเปี๊ยะ
คุณผู้ชมมาเที่ยว มัลดีฟส์ก่อนที่จะลงเรือไปเที่ยวตามเกาะต่างๆเรามาเที่ยวเมืองหลวงเขาก่อนนะครับผมว่าแล้วก็มาเที่ยวหาอะไรรับประทานแบบนี้รสชาติอาหารที่นี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็รวมๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ว่าอาหารมัลดีฟส์เนี่ยรับรองว่าจะทำให้คุณผู้ชมประทับใจอีกหนึ่งมื้อแน่ๆเราอยู่ที่ร้าน
เครื่องเทศครับ
The Chef Mode บาดิเก้นะฮะนะฮะอยู่ที่ฮูลูมาเล่คืออีกเกาะหนึ่งนะฮะติดกับมาเล่นะฮะเป็นเกาะใหม่นะครับรสชาติแบบนี้เลยคุณผู้ชม